สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีรายงานข่าวของกองบัญชาการเหนือแห่งกองทัพสหรัฐนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าได้มีการตรวจพบเรือหลายลำจากกองทัพเรือรัสเซียและจีนเรียงแถวลาดตระเวนใกล้กับพื้นที่阿拉สกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็บอกว่าไม่ได้ถูกมองเป็นภัยคุกคามซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยครับก็เลยทำให้สมาชิกสภาคองเกรสจากรัฐแห่งหนึ่งนั้นเนี่ยได้มีการเรียกร้องให้มีการเพิ่มเติมงบประมาณด้านการทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยเหนือดินแดนของสหรัฐ กองบัญชาการทหารส่วนเหนือแห่งกองทัพสหรัฐระบุในถ้อยแถลงที่ส่งถึงสำนักข่าวเนี่ยครับบอกว่าทรัพย์สินทางอากาศและทางทะเลภายใต้การบัญชาการของพวกเขาได้ปฏิบัติการต่างๆเพื่อรับประกันการป้องกันสหรัฐและแคนาดาพร้อมบอกว่าการลาดตระเวนดังกล่าวยังอยู่ในน่านน้ำสากลและไม่ได้มองว่าเป็นภัยคุกคามแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนติดตามและคาดหมายว่าการลาดตระเวนดังกล่าวจะเกิดขึ้นมานานหลายสัปดาห์แล้วในขณะที่เรือพิฆาตสหรัฐสี่ลำและเครื่องบิน พี แปด โพไซดอนถูกส่งเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของเรือลาดตระเวนของจีนและรัสเซียเช่นเดียวกัน รัสเซียไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะในเรื่องนี้ส่วนโฆษกของสถานทูตจีนในสหรัฐอเมริกาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจากแผนความร่วมมือประจำปีระหว่างกองทัพจีนและรัสเซียกองทัพเรือของสองประเทศได้มีการดำเนินการลาดตระเวนร่วมกันในน่านน้ำที่เกี่ยวข้องกับทางตะวันตกและทางเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกความเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้มีเป้าหมายที่ประเทศที่สามไหนๆและไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ระหว่างประเทศและระดับภูมิภาคในปัจจุบัน ผู้สื่อข่าวยังรายงานข่าวนะครับว่าเรือจีนและเรือรัสเซียอย่างน้อยสิบเอ็ดลำได้มีการดำเนินการลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวและดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยครับก็เลยทำให้ทางด้านจีนและก็รัสเซียนั้นได้มีการดำเนินการเข้าไปพื้นที่ใกล้กับแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งลิซ่ามูคอฟสกี้และแดนซัลลิแวนวุฒิสภาของ阿拉สกาจากพรรครีพับลิกันออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านการสำแดงอาวุธของรัสเซียและก็จีนและการลาดตระเวนในครั้งนี้และเน้นย้ำถึงข้อเรียกร้องของพวกเขาที่บอกว่าเวลานี้ควรที่จะต้องมีงบประมาณเพิ่มเติมด้านการทหารสำหรับรัฐ阿拉สกามากยิ่งขึ้นเพราะบอกว่า阿拉สกานั้นอยู่ใกล้กับจีนและรัสเซียเช่นเดียวกับบทบาทสำคัญของรัฐในด้านการป้องกันประเทศปัจจุบันนั้นยังมีน้อยมากทางด้านซัลลิแวนยังบอกว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการรุกรานของพวกเผด็จการที่นำโดยพวกเผด็จการในจีนและรัสเซียด้วยตระหนักถึงความเป็นจริงที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ของรัฐ阿拉สกาเป็นเวลานานหลายปีแล้วที่ตัวเองนั้นพยายามกดดันกองทัพเรือและคณะผู้บริหารแต่ละสมัยให้ประจำการกองทัพเรือยามชายฝั่งและนาวิกโยธินในรัฐ阿拉สกามากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับการดำเนินการในการจัดสรรงบประมาณให้กับพื้นที่แห่งนี้นอกจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าควรที่จะต้องมีการเสริมกองเรือเพื่อมีศักยภาพในอาร์กติกและยกระดับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เป็นการเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางด้านจีนรัสเซียและก็สหรัฐอเมริกาซึ่งคราวนี้เนี่ยครับจีนกับรัสเซียยกกองเรือลาดตระเวนเฉียดใกล้กับทางด้าน阿拉สกากันเลยทีเดียวครับ